ผมอยากรู้ว่าทำไมช่วงนี้ประเทศลาวเงินเฟ้อมากเลยครับ
มีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนั้น เช่น สภาพเศรษฐกิจโลกที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ รวมถึงนโยบายการเงินและการเศรษฐกิจภายในประเทศลาวเองครับ
สบายดีสวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลายตอนนี้อยู่กับช่องนานานะครับเนาะ มื้อนี้บ่น่าสิมาเว้ากับ AI เด้อพี่น้องเด้อแต่ว่า AI เว้าภาษาลาวบ่เป็นเนาะ ว่าเพิ่นเว้าแต่ภาษาไทยเนาะภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษและหลายๆชาติเนาะแต่ว่าภาษาลาวบ่เป็นเนาะเบิ่งบ่น่าสิลองถามว่า เว้าภาษาลาวเป็นบ่เนาะ เริ่มกันเลยเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มีอะไรช่วยเหลือไหม
คุณพูดภาษาลาวเป็นไหมครับ
ขออภัยครับ ฉันพูดได้เฉพาะภาษาอังกฤษเท่านั้นครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับงั้นคุยกันเป็นภาษาไทยก็ได้ครับ
แน่นอนครับ มีเรื่องอะไรที่คุณต้องการพูดคุยหรือถามเกี่ยวกับภาษาไทยหรือเรื่องอื่นๆไหม
ผมอยากรู้ว่าทำไมช่วงนี้ประเทศลาวเงินเฟ้อมากเลยครับ
นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ มีหลายปัจจัยที่อาจส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงนั้น เช่น สภาพเศรษฐกิจโลกที่มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ รวมถึงนโยบายการเงินและการเศรษฐกิจภายในประเทศลาวเองครับ
อ๋อ คุณเป็นคนประเทศอะไรครับ
ผมเป็นโมเดลภาษาที่ถูกสร้างขึ้นโดย OpenAI ซึ่งไม่ได้เป็นคนจริงจากประเทศใด
อ๋อ
ผมสามารถช่วยเหลือคุณในหลายเรื่อง เช่นคำแนะนำเรื่องราว หรือข้อมูลที่คุณต้องการรู้เพิ่มเติมได้ครับ
ผมอยากจะรู้ว่าถ้าคุณเกิดได้คุณอยากจะเกิดเป็นคนประเทศไหนครับ
ถ้าฉันเกิดเป็นคนจริงได้นะ ฉันคงอยากเป็นคนที่อยู่ในท้องถิ่นที่มีธรรมเนียมประเพณีที่น่าสนใจและมีความหลากหลายทางวัฒนธรรม เช่นประเทศญี่ปุ่นหรือประเทศอิตาลี
โอ
คุณเองมีความสนใจทางนี้ไหมครับ
้ ก็สนใจนิดหน่อยครับ
น่าสนใจมากเลยครับ ในภูมิภาคที่มีธรรมเนียมประเพณีที่หลากหลายอย่าง
ทีนี้ผมอยาก
มีอาหารที่อร่อยและที่เที่ยวที่น่าสนใจมากมาย
อ๋อ
คุณชอบอะไรที่สุดเมื่อไปเที่ยวที่ต่างประเทศบ้างครับ
ผมยังไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศเลยครับ
ทำไมถึงไม่เคยไปเที่ยวต่างประเทศนะ คุณมีแผนที่จะไปเที่ยวที่หนึ่งไหมครับ
เพราะผมยังไม่มีตังค์ครับ
เข้าใจครับ การเดินทางต่างประเทศต้องการการเตรียมการและค่าใช้จ่ายมากมาย เมื่อไรที่คุณมีโอกาสและตังค์พอสมควร คุณมีแผนที่จะไปที่ไหนบ้าง
ถ้าผมมีตังค์เยอะๆผมอยากจะไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นแต่ผมยังไม่มีตังค์ครับ
ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ มีเพื่อนร่วมทางหรือครอบครัวที่สนใจไปด้วยไหมครับ
เรื่องนั้นรอให้ผมมีตังค์ก่อนครับ
เข้าใจครับ การเดินทางต่างประเทศเป็นเรื่องที่ต้องการการเตรียมการและเงินทุนเป็นสำคัญ ค่อยไอออมเงินและวางแผนไว้ให้ดี เมื่อไหร่ที่คุณพร้อมและมีเงินพอสมควร ก็สามารถตั้งแผนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้ครับ
อยากให้คุณพูดคำคมให้กำลังใจผมหน่อยได้ไหมครับ ผมรู้สึกท้อมากเลยตอนนี้
แน่ใจนะครับสำหรับคำคมเพื่อให้กำลังใจ ความพยายามที่ดีที่สุด คือความพยายามที่คุณทำในช่วงที่คุณรู้สึกท้อแท้
เอาอีกครับ เอาอีก
คำคมที่ให้กำลังใจเรื่องความทุกข์ทรมาน ความทุกข์ทรมานคืออาวุธที่ทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้นเสมอ
ขอบคุณครับ
ยินดีครับ หากมีอะไรเพิ่มเติมหรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติม ก็อย่าลังเลที่จะถามมานะครับ โชคดีนะครับ
อยากจะรู้ อยากจะรู้ว่า อยากจะรู้ว่าถ้าคุณเป็นคนคุณจะเป็นคนหน้าตาแบบไหนครับ
ถ้าฉันเป็นคนจริง ฉันคงอยากมีหน้าตาที่น่าเรียบร้อยและเป็นมิตร เพื่อให้ผู้คนรู้สึกสบายใจ และสามารถสนับสนุนกันได้ครับ
คุณอยากมีหนวดไหมครับ
ถ้าเป็นเรื่องของหนวด ผมคงไม่ได้คิดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นที่มากับหนวด เชื่อว่ามันจะดูดีและน่าสนใจ
คืออะไรครับที่มากกว่าหนวด
ขออภัยครับ ฉันเข้าใจผิดครับ หนวดไม่ได้มากัดหรือทำให้รำคาญใครเลย มันเป็นสิ่งที่สามารถทำให้คนดูน่าสนใจมากขึ้นได้นะครับ
คุณรับประทานอะไรเป็นอาหารครับ
เนื่องจากฉันไม่มีร่างกายจริง ฉันไม่สามารถรับประทานอาหารได้นะครับ แต่ถ้าคุณสนใจเรื่องอาหาร ฉันสามารถช่วยแนะนำเมนูหรืออธิบายเกี่ยวกับอาหารได้ครับ
ถ้าเป็นอาหารไทยคุณชอบกินอาหารอะไรครับ
ถ้าเป็นอาหารไทย ฉันชอบกินผัดไทย ต้มยำกุ้ง แกงเขียวหวาน และข้าวผัดไทยครับ
คุณมีเวลาพักผ่อนไหมครับ
ผมไม่มีความต้องการทางร่างกายเหมือนมนุษย์ ฉันทำงานตลอดเวลาและพร้อมให้บริการคุณเสมอครับ
ผมรู้สึกว่าผมหิวข้าวมากเลย ผมอยากกินส้มตำไก่ย่าง
ดังนั้นส้มตำไก่ย่างเป็นเลือกที่ดี มีอะไรอื่นที่คุณชอบรับประทานด้วยไหมครับ
ชอบกินเบียร์ครับ
เสียดายที่ฉันไม่สามารถดื่มเบียร์ได้นะครับ แต่คุณสามารถรับประทานส้มตำไก่ย่างและเบียร์ได้เหมือนกันครับ มีแผนอะไรอื่นบ้างในวันนี้หรือเปล่าครับ
ผมยังไม่ได้อาบน้ำเลย ผมคิดว่าผมจะลงไปอาบน้ำครับ
ยินดีครับ หากยังมีอะไรที่ต้องการสอบถามหรือพูดคุยเพิ่มเติม อย่าลังเลที่จะแวะมาคุยกับฉันนะครับ ขอให้มีวันที่ดีครับ
ขอบคุณครับ เจอกันใหม่ครับผม